ย้านพี่น้องบ่เห็น ของแซ่บพี่น้องขึ้นอยู่นำคนมักเนาะ
อุ้ย
เตรียมน้ำให้พ่อเลย มา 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 สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้ทุกคนเด้อ มาพี่น้องมา คืออยากกินก้อยแต่เช้ามื้อนี้ ซื้อถุงหนึ่งก็กินอิ่มดอก ก่อนออกเฮ็ดการเฮ็ดงาน นี่ก้อยขมๆ พี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้ย ก้อยขมๆ สำหรับผู้มักพี่น้องเอ้ย ผู้บ่มักก็บ่ว่ากัน มา มาพี่น้องมา คำข้าวฮ้อนๆ คือเก่า ได้กับแกล้มบักพริก
ด้วยดิ
มาดิ
เฮ้ย
มา มาพี่น้องมา
มาหาอีพ่อเด้อพี่น้อง
แซ่บหลาย
เออ ขมอยู่
ขมจัดละ อ่ะ อันนี้ขม อันนี้ขม
เรื่องได้อะไรมากิน
คำไก่ คำไก่
คำไก่ มา
พริกใหญ่ๆ ให้ดู
พริกใหญ่ๆ เลยเหรอ
ใส่พริกเล็กๆ ก็ได้กิน
นี่ระดับนี้นะ คำข้าวใหญ่ๆ ใส่แกล้มบักพริก
อุ้ย
เตรียมน้ำให้พ่อเลย มา นั่งอยู่ใต้ต้นบักมี่ แต่คนละฟิว แต่พี่น้องบ่เห็น ของแซ่บพี่น้องขึ้นอยู่นำคนมักเนาะ
ตาย
เอาข้าวมันไก่แม่งกินอีกเนี่ย
ขอที่ท้ายคลิปแม่
เฮ็ดสระไว้เรือนแตกน้ำ
น้ำมันแตก
ไปหยิบ
น้ำอะไรแตก
น้ำอันนั้นล่ะแต่อีหยังเหี่ยเต็มเรือน
โอ้
ปวดน้ำ
ทำไมไม่เมียนวะลูก เสียบอยู่พี่น้องเสียบอยู่ แต่ละมือก็จะวุ่นวายเลย ผมเลี้ยงเองแล้ว มันอีหยัง มา ก้อยบางหม่องสิมุนๆมาใส่บักพริกเข้าไปเอา
มากินข้าวมันไก่น้ำกัน เดี๋ยวพี่น้องข้าวมันไก่ แกหนังย่าง โอ้ ในกล่องนี้หมด
ข้าวมันไก่ร้านอื่นก็บ่กินเนี่ยกินแต่ร้านเดียว
มันแสบเนาะน้ำจิ้ม ว้าว ข้าวเหนียว โอ้โห ว่ามันเป็น ของกินข้าวมันไก่นะทุกคน นัวคัก มา ข้าวมันไก่ เนี่ย ทำยังไง
ข้าวมันไก่อะ ขมๆ
เอามา
รู้สึกแซ่บบ่ตัว โอ้ถ้าเป็นข้าวคั่วพ่อคั่วเองนะหอม
มันไปไหน นี่เป็นไง นี่ต้องใช้มนต์สะกดนะทุกคน
แซ่บ
อันนี้อร่อย
พริกไม่ต้องรวยเป็นเป่งพริกอะไร โอ้ย
เหนียวมัน
มา อืม
พริกเหรอ
อืม
เนี่ย
ไม่เอา
ไม่ใช่พริก
นู่ พริกบ้านๆเขามันแซ่บกวงสินะ
แดงแดงสองลูก
แดงๆไม่อร่อย ต้องนู่นเลย สุดยอด เป็นอะไร
น้ำรักน้ำ โอ้ย
ไม่ปิดดีๆเดี๋ยวหก ว่าไป จะว่าไม่เผ็ดเผ็ดนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่พี่น้องเลย ว่าเผ็ดเผ็ดอยู่ ไม่กินเลย
ไทยบ้านไทยบ้านมากกว่า ชอบอันนี้มากกว่า ปวดกว่าเดิม เดินไปดูพริกก่อน โตเลย เฟิงมันตกใส่หัวพ่อ
เอา สำหรับคลิปนี้ครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง
ขอเชื่อมันนี้
กินเลย
ขอบคุณไก่
ข้าวมันไก่กับซอยจุ ของกิน โดนนี่สวนของเรา เต็มไปด้วยพริก
เสียดายข้าวเหนียว
แต่ ผมกลับบ้านนอกนะเลยไม่มีเวลารดเลย
เอาไปเอาไฟออกไปแล้ว ข้าวเหนียว
อิ่ม
คำสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเลย
คำสุดที่ไม่ท้าย